โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศฝนตกนะครับผมวันนี้ในช่วงตอนเย็นก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม นี่นะครับฝนตกนะครับที่ระยองนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับผม โอ้ยฝนตกหนักเลยครับผมเมื่อกี้นี่ก็พายุเข้านะครับ โอ้เป็นยังไงบ้างเอ่ยทางโน้น ไปดูหน่อยสิ สวนก็จะอยู่ทางโน้นนะครับผมสวนบอนสีอยู่ทางโน้นนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับ มาดูหน้าร้านว่ามีบอนสีอะไรบ้างนะครับที่โชว์อยู่หน้าร้านนะครับ นี่ก็จะเป็นฮกหลงนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมโชว์ไว้หน้าร้านนะครับ สวยงามไหมครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นนี่นะครับผม นี่ก็เป็นแบ็กเมจิกนะครับผม ก็จะเป็นบัลลังก์ทองนะครับผมสวยงามมากนี่ก็เป็นนกกระจิบกระจอกนะครับผมนี่นะครับผม นกกระจิบเอ้ยไม่ใช่เรียกสาลิกานะครับผมนี่นะครับสาลิกาลิ้นทองนะครับผมสวยงามมากครับ โอ้วันนี้ไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนไปชมบอนสีนะครับผมอยู่หน้าร้านนะครับอุ้ย เออไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมน่ากลัวมาก บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ